อ่ะวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับนะ สำหรับช่องนะครับช่อง YouTube นะครับ พลังไพ่นะครับทำนายเลขนะครับก็จะออก ขอแนะนำว่าช่องนี้ก็จะเป็นการนะครับจับไพ่เน้นไปทาง ดูตัวเลขนะครับดูกำลังตัวเลขนะฮะ เป็นเลขนำโชคก็แล้วกันนะว่า ในแต่ละวันเนี่ยมีเลขนำโชคอะไรบ้างนะที่จะ ส่งผลนะครับนะนำพาโชคลาภวาสนาและการเงินที่ดีนะให้แก่นะผู้ที่นะ เข้ามาชมคลิปในแต่ละวันนะครับนะ เริ่มคลิปแรกก็จะเป็นนะการจับหาตัวเลขดีเลขเด่นนะครับนะที่จะนำโชคสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนะก็มาจับกันเลยนะครับการจับใน ช่องพลังไพ่ทำนายเลขนี้ก็จะจับกันด้วยกันนะครับ รอบแรกนะรอบแรกก็ขอให้นะถ้ามันมานะครับ ถ้าตัวเลขเด่นเลขดีมาคู่กันนะก็ขอถ้าเกิดมาได้เลขเด่นนะครับ ทั้งหมดสามตัวเราก็จับแค่รอบเดียวนะแต่ถ้าเกิด มาตัวเดียวนะฮะมาเลขเด่นที่ดูไพ่ ในแต่ละตำแหน่งมาตัวเดียวเราก็ขอจับสองรอบนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ รอบแรกนะก็จะจับไพ่นะครับนะถ้าได้รอบแรกก็จบนะครับ รอบแรกก็ขอให้เป็นเลขนำโชคนะสำหรับนะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนะ แทนตัวเลขนะแต่ละใบก็คือ แทนตัวเลขนั้นๆไปเลยครับ ใบแรกนะครับแทนเลขหนึ่งครับ อ่า นะฮะ ใบที่สองครับแทนเลขสอง อ่าครับ ใบที่สามนะครับแทนเลข สามนะ ใบที่สี่นะครับแทนเลขสี่ ใบที่ห้านะแทนเลขห้านะครับ ใบที่หกแทนเลขหกนะครับ ใบที่เจ็ดแทนเลขเจ็ดนะครับ ใบที่แปดนะครับแทนเลขแปดนะครับ ใบที่เก้าแทนเลขเก้านะครับ ใบที่สิบแทนเลขศูนย์นะครับ อ่านะครับในรอบนี้นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมี ไพ่ตัวเด่นๆนะครับไพ่ตัวเด่นๆที่ ที่เป็นไพ่เกี่ยวกับความสมหวังนะครับความ รู้สึกมีความสุขนะ ก็จะมีนะครับ เลขสองตัวเดียวเท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็คือ ไพ่ ไพ่เนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะ ประมาณว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับได้ไม่คุ้มเสียนะก็เอาแค่ตัวนี้ตัวเดียว เพราะนั้นนะในรอบนี้เราก็จะจับไพ่กันทั้งหมดสองรอบนะครับนะ โอเคนะรอบแรกเราได้นะฮะ เลขสองมาแล้วนะครับเลขสองมาฮะ เลขสองคือตัวเด่นนะครับนะในในชุดที่หนึ่งครับ โอเคต่อไปเราก็มาดูนะฮะ ในรอบที่สองนะเราจะได้เลขนำโชคเลขจักรวาลตัวไหน อย่างไรนะฮะอืม โอเคนะฮะ ไพ่นะไพ่ใบที่หนึ่งแทนหมายเลขหนึ่งนะครับ นะครับแทนหมายเลขหนึ่ง ใบที่สองแทนหมายเลขสองนะครับ ใบที่สามแทนหมายเลขสามนะครับ ใบที่สี่แทนหมายเลขสี่นะครับ ใบที่ห้านะครับแทนหมายเลขห้านะครับ ใบที่หกนะครับแทนหมายเลขหกนะครับ ใบที่เจ็ดแทนหมายเลขเจ็ดนะครับอืม ใบที่แปดนะครับแทนหมายเลขแปดนะครับ ใบที่เก้านะครับแทนหมายเลขเก้านะ ใบที่ศูนย์นะครับแทนหมายเลข เออใบใบที่สิบแทนหมายเลขศูนย์นะ อืม ในรอบนี้นะฮะในรอบที่สองครับตัว ไพ่เด่นเด่นนะไพ่เด่นเด่น ก็จะมีนะครับ ก็จะมีเลข ในอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า นะสองหกเจ็ดแปดเก้า รอบสองได้ หกเจ็ดแปดแล้วก็เก้า แต่ที่เด่นๆก็จะมีนะครับ หกเจ็ดแล้วก็เก้านะ หกเจ็ดแล้วก็เก้า นะฮะ ก็ สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ รอบแรกสรุปอีกทีนึงคือได้สองนะครับได้สอง นะได้สองนะที่เหลือก็ตามนี้เลยนะฮะ